ALPHA88 ครบเครื่องเรื่องกีฬา การันตีทุกความมั่นคง สนใจแอดไลน์ @alpha88info
แมนซิตี้กับตระกูลฮาแลนด์มีความสัมพันธ์กันมาตลอด สมัยที่อาร์ฟิงเก้ฮาแลนด์บิดาบังเกิดเกล้าของเออร์ลิงอย่างโลดแล่นบนสังเวียนหญ้าเขียวขจี เขาก็เคยค้าแข้งให้กับเรือใบสีฟ้า ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากนักเตะจะเลือกย้ายมาเล่นด้วย ซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แมนซิตี้มีความตั้งใจที่จะเซ็นกองหน้าอีกครั้ง หลังจากพวกเขาไม่ได้ควักจ่ายเงินเพื่อคว้าดาวยิงมาเสริมแกร่งในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ที่สำคัญการที่เซอร์คิโอ เกโรกำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่น และกาเบรียล เคซุสฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวา ประกอบกับมีปัญหาบาดเจ็บบ่อยๆ จึงทำให้เรือใบสีฟ้า ไม่สามารถฝากความหวังในการยิงประตูไว้กับเขาให้เป็นทายาทล่าตะข่ายต่อจากกุนได้ หัวหอกทีมชาติบราซิล เป็นหนึ่งในเรื่องที่เป๊ปกวาร์ดิโอลากังวลมากๆ เพราะนับตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ฟอร์มของเคซุสไม่น่าอภิรมย์มากนักในศึกพรีเมียร์ลีก โดยสถิติการยิงประตูต่างกันราวฟ้ากับเหวเมื่อเทียบกับฮาแลนด์ที่ฟอร์มระเบิดเถิดเทิงนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ การที่ขาดกองหน้าแบบโป้งปิดบัญชีทำให้แมนซิตี้ต้องมีพัฒนาการเรื่องแท็กติกในด้านเกมรุก โดยเป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องเลือกใช้นักเตะอย่างน้อยหนึ่งคนขยับออกไปเล่นริมเส้น โดยระบบนี้ส่งผลให้เกมรุกของเรือใบสีฟ้ามีความดุดันเหมือนที่พวกเขาเคยทำได้ในซีซั่น 2017-2018 ซึ่งทีมเก็บได้ 100 คะแนน หนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นและเข้ากับระบบใหม่ของเป๊ปก็คือฟิลโฟเดนที่ถูกจับไปเล่นทางฝั่งซ้าย และลาฮีมสเตอร์ลิงที่โยกไปยืนทางขวา ซึ่งทำให้เขาสามารถเลี้ยงบอลเข้าใส่เกมรับคู่แข่งได้โดยตรง หรือจะเลี้ยงบอลจากฝั่งขวาตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษก็ได้ นอกจากนี้ทั้งสองคนยังได้ตัวสนับสนุนชั้นยอดอย่างเชียวกันเซโลที่ปัจจุบันถูกจับไปยืนเป็นแบ็คขวา แม้แนวรุกของสำเภาทองจะดูดีขึ้นก็ตาม แต่หากพวกเขาได้นักเตะที่เป็นกองหน้าขนาดแท้อย่างฮาแลนด์มาช่วยล่าตะข่าย ก็จะยิ่งทำให้ทีมแกร่งขึ้นเพิ่มเป็นทวีคูณ เพราะนักเตะรายนี้มีการเคลื่อนไหวที่ฉลาดมากในกรอบเขตโทษ และมีการยิงประตูที่เฉียบคมในระยะ 12 หลา นี่คืออาวุธเด็ดที่เป๊ปต้องการ หากทีมไม่มีอาเกโรอีกต่อไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำลายสถิติกลายเป็นทีมจากลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ที่ชนะเกมเยือนในทุกรายการติดต่อกันมากที่สุดได้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากชนะโบรุสเซียกลัดบัค 2-0 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก จนทำให้พวกเขาชนะเกมเยือนได้ 12 นัดติดต่อกันแล้ว สำหรับสถิติเดิมนั้นก็เป็นของเรือใบสีฟ้านั่นเอง โดยเป็นสถิติที่เกิดขึ้นในตอนที่พวกเขาชนะ 11 นัดติดต่อกันในปี 2017 นอกจากนี้แมนซิตี้ยังเป็นทีมแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2010-2011 ที่เก็บคลีนชีทในเกมเยือน 4 นัดแรกของซีซั่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกได้ทั้งหมด โดยทีมสุดท้ายที่พวกเขาทำได้ก่อนหน้านี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีเกมรับที่แกร่งมากๆ เพราะพวกเขาปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสยิงเพียง 9 ครั้งใน 4 นัดหลังสุด ที่เล่นเกมเยือนในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก โดยในช่วงนั้นบรรดาคู่แข่งของแมนซิตี้ยังได้จับบอลในกรอบเขตโทษของแมนซิตี้รวมกันเพียง 13 หนเท่านั้น หลังปราชัยให้กับเลสเตอร์ซิตี้คาบ้านยับเยิน 2-5 ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาล ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมด้วยสกอร์ขาดลอยมากที่สุดในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเลยก็ว่าได้ เพราะเจ้าตัวไม่เคยเสียถึง 5 ลูกในเกมนัดเหย้าแบบนี้มาก่อน ทำให้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ต้องเร่งแก้ปัญหาแนวรับโดยการซื้อกองหลังตัวใหม่เข้ามาเสริมตัวทันที นั่นก็คือรูเบน ดิอาสกองหลังทีมชาติโปรตุเกสของเบนฟิก้ายักษ์ใหญ่แห่งดินแดนฝอยทองด้วยค่าตัวรวมกันทั้งหมด 61 ล้านปอนด์ โดยแบ่งเป็นค่าตัว 51 ล้านปอนด์ และได้ใช้นิโคลัส โอตาเมนดี้กองหลังจอมเฟื่อฟ้าชาวอาร์เจนไตน์ให้ย้ายทีมแบบสลับขั้วกันตามข้อตกลงในราคา 15 ล้านปอนด์ การย้ายเข้ามาของนักเตะรายนี้มีส่วนช่วยให้แนวรับแมนซิตี้แข็งแกร่งขึ้นแบบทันตาเห็นเลยด้วย แม้ว่าในเกมประเดิมสนามของดิอาซจะเสีย1ประตูจากเกมที่บุกไปเสมอลีดยูไนเต็ด 1-1 แต่หลังจากนั้นเรือใบสีฟ้าก็ไล่เก็บคลีนชีทในศึกพรีเมียร์ลีกได้แบบต่อเนื่องถึง 15 เกม และตอนนี้เป็นทีมที่เสียประตูในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีด้วยจำนวนเพียง 15 ลูกเท่านั้น ก่อนหน้านี้แมนซิตี้เคยมีปัญหาในเกมรับเมื่อช่วงฤดูกาลก่อน นับตั้งแต่แวงซองกอมบานีได้ตัดสินใจทิ้งปลอกแขนกัปตันทีมเพื่อย้ายออกไปในปี 2019 จึงต้องขยับเฟร์นันดินโญ่ กองกลางตัวรับชาวบราซิลให้ถอยลงมาช่วยยืนคุมแดนกลางอยู่เป็นประจำ เพราะไม่ไว้ใจฟอร์มการเล่นของกองหลังที่มีอยู่นั่นเอง อินคายกุนโดกันกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกกล่าวยกย่อง ฟอร์มการเล่นและการเป็นผู้นำของเฟร์นันดินโญ่ มิดฟิลด์จอมเก่าที่อยู่เบื้องหลังฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของทีมในเวลานี้ แม้จะไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงมากนัก แต่สตาร์ชาวบราซิเลียนก็มีอิทธิพลต่อทีม โดยทำให้แมนซิตี้โชว์ฟอร์มระดับเทพจนก้าวขึ้นไปรั้งจ่าฝูงในลีกทิ้งอันดับ 2 10 คะแนน ซึ่งมิดฟิลด์อินซิเล็กกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เขาคือกัปตันของเรา เขาเป็นผู้นำของเรา เขาอยู่ตรงนั้นเสมอเมื่อเราต้องการเขา ฟอร์มการเล่นในเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนั้นมันน่าเหลือเชื่อมากๆ แม้กระทั่งตอนที่เขานั่งอยู่บนม้านั่งสำรอง เขาอยู่ที่นั่นเพื่อเราเสมอ สนับสนุนเรา พูดให้กำลังใจเรา เขาคือผู้นำอย่างแท้จริง เราต้องการเขามาก และดีใจที่มีเขาอยู่ในทีม เขาทำให้สิ่งที่ถูกต้องกับเรา เรารู้ดีว่าตอนไหนควรพูด ตอนไหนควรเงียบ และต้องทำอะไรบ้าง กุนโดกันกล่าว อินคายกุนโดกันมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้เอาเรื่องการตกรอบควอเตอร์ไฟนอลในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นก่อนมาเป็นแรงกระตุ้นในการลงเล่นฟุตบอลยุโรปในปีนี้ แมนซิตี้โดนโอลิมปิกลียงเขี่ยตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วในการลงเล่นแบบนัดเดียวไม่มีเหย้าเยือนหลังฟุตบอลกลับมาเตะกันอีกครั้งนับตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างไรก็ตามกูโดกันยืนยันว่าแมนซิตี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นและไม่ได้คิดที่จะนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำผลงานเพื่อแก้ตัวในฤดูกาลนี้แต่อย่างใด มันเป็นเรื่องที่ถูกลืมไปแล้วด้วยความสัตย์จริงและมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเกิดแรงกระตุ้นพิเศษอะไรนี่มันปีใหม่ตัวเลือกใหม่โอกาสใหม่และความท้าทายใหม่ๆเราก็แค่ทำให้ดีที่สุดเหมือนอย่างที่เคยทำมาแล้วในอดีต ราฮีม สเตอร์ลิงปีกความเร็วสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าเขาเรียนรู้การเป็นผู้ชนะจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมอยู่เสมอ หลังจบเกมที่เอาชนะอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีก กองหน้าทีมชาติอังกฤษเป็นคนยิงประตูชัยในเกมที่บุกไปเอาชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์0-1 โดยเจ้าตัวได้กล่าวถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากกุนซือชาวกาตาลันในการฝึกซ้อมและในระหว่างเกม เมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามว่าเป๊ปช่วยเหลือทีมอย่างไรบ้างสเตอร์ลิงกล่าวว่า มันคือความเป็นผู้ชนะนี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้มากที่สุดจากเขาและไม่ใช่แค่พอใจกับสิ่งที่คุณทำต้องบดขยี้ต่อไปเก่งขึ้นไปเรื่อยๆและพยายามคว้าชัยชนะมาให้ได้มากที่สุด จากชัยชนะในเกมดังกล่าวทำให้ตอนนี้แมนซิตี้รั้งจ่าฝูงต่อไปโดยมี 59 คะแนนจากการลงเล่น 25 นัดทิ้งห่างแมนยูไนเต็ดไปถึง 10 คะแนน อังเคลินโยแบ็กซ้ายตัวเก่งของเอเบเรซิกสโมสรชั้นนำแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตำหนิโจเซฟ กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ว่าเคยทำให้ตนไม่เหลือความมั่นใจจากการที่ไม่ให้โอกาสตนลงสนามมากนัก อังเคลินโยเคยอยู่กับแมนซิตี้ตั้งแต่ระดับอะคาเดมี่ก่อนจะโดนปล่อยไปให้กับ PSV ไฮโอเฟนในปี 2018 และหลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่ฮอลแลนด์แล้วนั้นแมนซิตี้ก็ตัดสินใจดึงเขากลับมาร่วมทัพในปี 2019 แต่เป๊ปก็ไม่ได้ให้โอกาสเขาลงเล่นอะไรมากมาย และเขาก็โดนปล่อยให้กับเอเวอเรซิกยืมตัวใช้งานและดาวเตะสเปนก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับที่นั่นด้วยการทำ4ประตูกับ6แอสซิสต์จากการลงเล่น 21 นัดจนล่าสุดไลป์ซิกใช้ออปชั่นซื้อขาดเป็นที่เรียบร้อย แข้งวัย 24 ปีเผยว่า เป๊ปฆ่าผมทั้งเป็นเขาทำให้ผมหมดความมั่นใจในตัวเองหลังจากที่ผมย้ายจากไฮโอเฟนกลับไปอยู่กับซิตี้เขาก็ตัดสินผมจากผลงานในเกมปรีซีซั่นเพียงแค่2เกมเท่านั้นจากนั้นเขาก็ไม่ให้โอกาสผมแบบจริงจังอีกเลย ดังนั้นผมเลยดีใจมากๆที่ได้ย้ายมาอยู่กับไลป์ซิกและตอนนี้ผมเป็นส่วนสำคัญของทีมแล้ว อังเคลินโยเสริมว่ายูเลียน นาเกลมัน เทรนเนอร์ไลป์ซิกแตกต่างกับเป๊ป กวาร์ดิโอลายังไง อังเคลินโยตอบว่า ทั้งสองคนแตกต่างกันอย่างมาก เพราะกุนซือชาวเยอรมันเชื่อมั่นในตัวตนตั้งแต่แรก โดยพอถามว่าอะไรเป็นความแตกต่าง คนหนึ่งทำให้ผมมีความมั่นใจให้ผมได้ลงเล่น ส่วนอีกคนไม่ได้ทำเช่นนั้น ที่ไลป์ซิกผมสัมผัสได้ว่าได้รับความเชื่อใจตั้งแต่วันแรก สโมสรกับโค้ชช่วยผลักดันผมอย่างเต็มที่ ตอนนี้ผมมีความสุขมากที่เล่นได้อย่างต่อเนื่องที่ไลป์ซิก